สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกันในรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆครับปลายนิ้วเช้าวันนี้พุธที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะอยู่กับแพรวศินีนาสวัสดิ์พูนค่ะเกาะติดบรรยากาศการลงทุนกันเช่นเคยทั้งในตลาดหุ้นแล้วก็ภาพรวมการลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาดาวโจนส์ค่ะก็ดีดกลับขึ้นมาได้หลังจากเมื่อคืนวันจันทร์เนี่ยปรับตัวร่วงลงไป สี่ร้อย กว่าจุดนะคะซึ่งแน่นอนว่าสัปดาห์นี้ปัจจัยหลักๆที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตลาดก็จะมีเรื่องความคืบหน้ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐกับเรื่องที่สองก็คือเหตุการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งสองเรื่องนี้ดูเหมือนว่าจะเริ่มมีสัญญาณบวกมากขึ้นนะคะเพราะว่าจากข่าวล่าสุดนะคะพรรคเดโมแครตแล้วก็ทำเนียบขาวเนี่ยใกล้จะบรรลุข้อตกลงในการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่เพื่อเยียวยาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ก็เรียกได้ว่าตอนนี้อาจจะต้องตามข่าวเป็นวันต่อวันค่ะบางวันอาจจะบอกว่าความหวังริบหรี่ในขณะที่บางวันอาจจะออกมาในโทนว่าความหวังเนี่ยเต็มเปี่ยมซึ่งมันเป็นเรื่องเดิมอยู่ที่ว่าตลาดจะจับเอามุมไหนเข้ามาเล่นเท่านั้นเองนะคะนี่เป็นเรื่องแรกที่ตลาดกำลังจับตาดูกันส่วนเรื่องที่สองนะคะว่าด้วยวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า น่าจะเป็นข่าวดีแล้วค่ะเพราะว่าทางบริษัทโมเดอร์นาเขาออกมาเปิดเผยนะคะว่ารัฐบาลสหรัฐอาจจะอนุญาตให้มีการใช้วัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ของทางบริษัทเป็นกรณีฉุกเฉินในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นี่เป็นสองข่าวหลักๆนะคะที่ส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐทำให้ดาวโจนส์เมื่อคืนที่ผ่านมาบวกไปได้ หนึ่งร้อยสิบสาม จุดแต่ฝั่งของยุโรปนั้นดูเหมือนว่าตลาดจะปรับตัวร่วงลงนะคะมันก็มีหลากหลายประเด็นที่เกิดขึ้นตอนนี้โควิดในยุโรปสถานการณ์ก็ยังคุมลำบากมีการระบาดเป็นระลอกที่สองในหลายๆประเทศด้วยค่ะ ส่วนบ้านเรานะคะภาพความผันผวนที่อาจจะต้องบวกเพิ่มเข้าไปอีกตอนนี้หลายๆโบรกก็เริ่มมองไปที่เรื่องของการเมืองนะคะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่อาจจะต้องดูประกอบการตัดสินใจด้านการลงทุนด้วยแล้วก็การประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนภาพรวมของเศรษฐกิจไทยเองปีนี้เราก็เดินทางมาจนถึงไตรมาสที่สี่แล้วนะคะในมุมมองของ ไอ เอ็ม เอฟ เขาประชุมกันไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะมีการปรับเพิ่มเป้า จี ดี พี ไทยปีนี้จากเดิม ไอ เอ็ม เอฟ มองว่าจะติดลบ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือติดลบ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมุมมองของ ไอ เอ็ม เอฟ อาจจะไม่ได้สอดคล้องกับหน่วยงานในบ้านเรานะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่ดร.เศรษฐพุทธออกมาแสดงวิสัยทัศน์ซึ่งทางดร.เศรษฐพุทธผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยคาดการณ์ว่า จี ดี พี ปีนี้ของบ้านเราจะติดลบค่ะในกรอบ เจ็ดจุดแปด ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะกลับมาฟื้นตัวเป็นบวกก็คือในช่วงไตรมาสสองของปีหน้าแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นนะคะผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ค่ะทางกกร.นะคะแนะว่าควรจะต้องเร่งติดต่อธนาคารให้เร็วที่สุดนะคะหลังจากสิ้นสุดมาตรการพักชำระหนี้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ นี่ก็เป็นประเด็นร้อนที่อาจจะส่งผลต่อบรรยากาศการลงทุนนะคะเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอัปเดตสถานการณ์ราคาทองคำกันค่ะ
ห้าจี เทคโนโลยีที่ช่วยให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูงกว่าที่เคย ตอบสนองได้แบบแทบไร้ความหน่วง สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆพร้อมกันได้เป็นล้านชิ้นอีกด้วย และครั้งนี้สิ่งที่เคยวาดฝันกันเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นยานยนต์ไร้คนขับ หุ่นยนต์ เอ ไอ Smart Farm Smart Factory จนถึงเมืองอัจฉริยะ ก็จะเป็นจริงได้ด้วย ห้าจี ดีขนาดนี้ กสทช ถึงต้องจัดสรรหลากหลายคลื่นความถี่ให้มีเพียงพอรองรับการใช้งานที่เพิ่มมากขึ้น ทั้งในปัจจุบันและอนาคต แล้วก็ไม่ต้องห่วง เพราะคลื่นความถี่จำนวนมากที่จัดสรรไปแล้วนั่นเอง นอกจากจะทำให้เปิดบริการ ห้าจี ได้อย่างรวดเร็วแล้ว สี่จี ที่มีใช้อยู่ทุกวันนี้ก็จะยังมีให้บริการอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ได้หายไปไหน แถมจะมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ
เทรดทำเงินในวันนี้นะคะเช่นเคยพูดคุยกันหน่อยอัปเดตสถานการณ์ราคาทองคำกันค่ะกับคุณเบญจมามาอินผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ วาย แอล จี นะคะอยู่ในสายแล้วคุณเบญสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
เดี๋ยวก็ดูเหมือนว่าจะได้บางครั้งบางวันก็บอกว่าโอ้น่าจะยากที่จะเห็นการเลือกเอ่อเห็นการกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐก่อนการเลือกตั้งสรุปมันยังไงกันแน่คะคุณเบญคะเรื่องนี้
นี่แหละค่ะข่าวนี้สับสนนะคะเรียกได้ว่าวันหนึ่งมีความหวังวันหนึ่งก็ถูกบั่นทอนความหวังแล้วก็เรื่องของความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังของสหรัฐเนี่ยส่งผลกับราคาทองคำชัดเจนค่ะคุณแพรว
ค่ะ ค่ะ อืม
เมื่อวานนี้เนี่ยกลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่นางแนนซี่เพโลซี่นะคะประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐออกมาระบุค่ะว่า
ค่ะ
ทางทำเนียบขาวนะคะแล้วก็พรรคเดโมแครตเองเนี่ยมีความคืบหน้าเกี่ยวกับการเจรจาแล้วก็ใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงค่ะที่สำคัญถ้าย้อนกลับไปวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเพโลซี่ออกมาบอกค่ะว่าเขามีเส้นตาย สี่สิบแปด ชั่วโมงใช่ไหมคะแต่ว่าล่าสุดเมื่อวานนี้เขาออกมาบอกอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าเขาไม่ได้โฟกัสเส้นตายนั้นนะคะแล้วก็การเจรจายังคงดำเนินต่อไปเพียงแต่ว่าเขามองว่าถ้าหากอยากให้ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังได้ทันก่อนวันที่สามพฤศจิกายนนี้ซึ่งเป็นวันเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยจำเป็นค่ะที่ทางสองฝ่ายเนี่ยจะต้องบรรลุข้อตกลงนะคะรวมถึงมีการเขียนร่างกฎหมายภายในสัปดาห์นี้เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะข่าวนี้นะคะเป็นปัจจัยสำคัญที่อาจจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงถัดจากนี้ไปค่ะเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตลาดมีความหวังค่ะคุณแพรว
ค่ะ
ที่ทั้งสองฝ่ายเดินหน้าที่จะเจรจากันต่อไปเนี่ยก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเอ่อเรียกได้ว่ามีโอกาสนะคะสมานรอยร้าวนะคะแล้วก็ลดข้อแตกต่างเพราะฉะนั้นความหวังที่เกิดขึ้นก็ถูกสะท้อนมาใน asset สำคัญก็คือตัวดอลลาร์นะคะที่ผ่านมาเนี่ยดอลลาร์เขาเคลื่อนไหวในฐานะสกุลเงินปลอดภัย
ค่ะ อืม
พอความหวังริบหรี่ก็จะกลับเข้าสู่ดอลลาร์พอตลาดมีความหวังก็จะเทขายดอลลาร์อย่างเมื่อวานนี้เนี่ยตลาดมีความหวังใช่ไหมคะดอลลาร์ก็ถูกเทขายออกมาพอดอลลาร์อ่อนก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่หนุนทองคำค่ะดังนั้นข่าวนี้ยังคงเป็นข่าวสำคัญที่จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของทองคำถัดจากนี้ไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม แต่ก็กลายเป็นว่าการเคลื่อนไหวของราคาพอมันขึ้นอยู่กับข่าวแล้ว มันก็เกิดความผันผวนมากกว่าช่วงก่อนหน้านี้ไหมคะ
ถูกต้องค่ะผันผวนแล้วก็ผันผวนในกรอบทั้งขึ้นแล้วก็ลงค่ะ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าเช้านี้เนี่ยทองคำเขามีการปรับตัวสูงขึ้นค่ะคุณแพรว
อืม
ทะลุไฮเดิมของสัปดาห์นี้บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด นะคะล่าสุดเนี่ยมีไฮใหม่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ซึ่งจะเห็นได้ว่าก็ยังไม่สามารถทะลุผ่านกรอบแนวต้านแรกที่เราประเมินไว้ในช่วงต้นสัปดาห์ได้ค่ะดังนั้นโซน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ก็ยังถือว่าเป็นแนวต้านแรกที่อยากให้นักลงทุนทองคำจับตานะคะเพราะว่าโซนนั้นเนี่ยเป็นเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันด้วยค่ะคุณแพรวถ้าหากว่ายังไม่ผ่านนะคะใครที่ไม่อยากแบกรับความเสี่ยงจากเรื่องของข่าวอาจจะทยอยขายบางส่วนนะคะแต่ว่าแนะนำว่าขายบางส่วนเท่านั้นเพราะอะไรเพราะว่าถ้าหากว่ามีการผลักดันมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังได้จริงเชื่อได้ว่าทองคำอาจจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อนะคะเพราะฉะนั้นแนวต้านถัดไปที่ยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้เนี่ยคือประมาณ
ค่ะ อื ม
หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ นะคะนี่คือสองแนวต้านแรกในขณะเดียวกันค่ะถ้าหากว่าทองยังไม่ผ่านแนวต้านแรกที่เราประเมินไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะก็ยังมีโอกาสเช่นกันที่ทองคำจะทดสอบกรอบด้านล่างค่ะเพียงแต่ว่าช่วงนี้จะเห็นได้ว่าทองคำเขามีการยกโลขึ้นมาค่ะคุณแพรว
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเลยมีการขยับนะคะตัวแนวรับแรกขึ้นมาเป็น หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ยู เอส ดอลลาร์ นะคะซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นเส้นค่าเฉลี่ย เอ่อ สิบ วันนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นแนวรับนะคะในเชิง up trend line ที่ทองคำทำมาด้วยนะคะถือได้ว่าจุดนี้ถ้าไม่หลุดก็อาจจะเป็นจุดทยอยสะสมซื้อสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตค่ะคุณแพรวก็เก็งกำไรนี้ก่อนไปก่อนนะคะเก็งกำไรในกรอบนี้ไปก่อนแล้วก็ตั้ง
ค่ะ
stop loss เอาไว้ด้วยในกรณีที่หลุด หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก เนี่ยทองคำยังมีโอกาสปรับตัวลงต่อแล้วก็มีแนวรับถัดไปอยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง ยู เอส ดอลลาร์
อืม อันนั้นคือสายเก็งกำไรสายเล่นสั้น แต่ว่าคนที่แบบถือยาวๆเพื่อการลงทุนเนี่ยก็ยังคงถือได้ถูกไหมคะ
ถ้าถือยาวนะคะแล้วก็มีอยู่ในพอร์ตไม่มากนักค่ะคุณแพรวเชื่อได้ว่านักลงทุนทองคำส่วนใหญ่นะคะมีการขายทองอะไรออกไปบ้างแล้วพอร์ตน่าจะไม่เต็ม
ค่ะ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงของพอร์ตก็อาจจะยังไม่มากนักนะคะคุณแพรวเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เอ่อเรียกได้ว่าถือเอาไว้นะคะแล้วก็ถือยาวได้ก็ยังสามารถถือต่อได้ค่ะเพียงแต่ว่าคนที่ถือไว้เยอะนะคะอาจจะทยอยลดพอร์ตบางส่วนถ้าหากทองคำเนี่ยยังไม่สามารถผ่านแนวต้านแรกแนวต้านสองบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ค่ะถือต่อนะคะสำหรับนักเก็งกำไรก็ต่อเมื่อทองสามารถปิดตลาดเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ได้ค่ะคุณแพรว
โอเคได้ค่ะ คุณเบนวันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับคำแนะนำค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทองก็ฟื้นหุ้นก็ฟื้นนะคะในระยะสั้นๆประเด็นหลักๆที่ต้องตามกันก็คือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐนี่แหละค่ะที่ส่งผลทั้งต่อตลาดหุ้นทองคำด้วยนะคะนี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชมในรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆค่ะปลายนิ้ววันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะโชคดีสำหรับการลงทุนแพรวศินีนาสดภูลและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ